ละครสั้นเรื่องแม่รักลูกไม่เท่ากันรักแม่รักลูก แม่รักลูกไม่เท่ากันรักน้อง แม่รักลูกไม่เท่ากันรักน้องมากกว่า แม่ หนูอยากได้เสื้อผ้าตัวใหม่ค่ะแม่หนูก็อยากได้ด้วยค่ะอย่าพูดเยอะน้อง เรนนี่อย่าพูดเยอะ ป้าพี่ป้า แม่ผมอยากได้เสื้อผ้าตัวใหม่ด้วยค่ะ ผมด้วยครับ เดี๋ยวแม่ไปซื้อเองลูกป้า แม่จะพาน้องไปซื้อ ไปลูกไปเลยพี่มี ไปเลยพี่มีน ไปเลยค่ะพี่ จับมือพี่มีนเอาไว้สิ แกล้งมีนทำไมเนี่ยอย่าแกล้งมีนเยอะ ไปเดิน แม่ร้านเสื้อผ้ามันอยู่ฝั่งไหน ลูกก็รู้เองลูกสุดๆ หนูว่า หนูว่ามินจะไปด้วยนะคะ ร้านที่สุด เพราะน้องมิวมู พอน้ำอิงยังไม่มีเสื้อผ้าเลย พอน้ำฝนยังไม่มีเสื้อผ้าเลย ดีนะเนี่ยน้ำฝนไม่มีเสื้อผ้า นั่นไงร้านเสื้อผ้า น้ำฝนสวยมากเลยนะน้ำฝน น้ำฝน แม่จะพาไปซื้ออีกจริงๆนะน้ำฝน ดีที่สุดเลยค่ะคุณแม่ดีสุดเลยค่ะคุณแม่ มีเลยลูกนะแล้วก็น้ำฝน แม่จะพา มาแวะดูเสื้อผ้าจ้ะ แวะมาดูเสื้อผ้าจ้ะลูก แวะมาดูเสื้อผ้าจ้ะ แวะมาดูเสื้อผ้าจ้ะลูก เห็นไหมคะ อ่ะซื้อเสื้อผ้าดีกว่า จึ๊บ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 เสื้อผ้า ทั้งหมดเท่าไหร่กี่บาทคะ 500 บาทค่ะ โอเคค่ะปาลูกค่ะแบบ500 บาทพอดีเลยค่ะ บ้านกันลูก เย่เย่แม่ใจดีที่สุดเลย เสื้อผ้าแม่ซื้อมาเต็มจังเลยนะคะ ดีจังเลยนะจ๊ะเรนนี่ แม่ในของพ่อ แม่ของ โบเต้นะ พาลูกเข้าบ้าน เข้าบ้านเร็วๆเลยลูก ว้า แม่เห็นไหมโป๊เต้ อ้ออยากดู น้องอ้ออยากดูแล้วเต้ก็อยากดูเลยค่ะ น้องไปใส่ก่อนเลย โอ้ นี่ดูสิค่ะ เฮ้ยอะไรเสื้อผ้าอะไร อยากรู้จัง นี่ไงนี่ของ เด็ก นี่ของเรนนี่เอง แม่ตอนนี้ แม่ค่ะ แม่ตัวนี้ใช่ไหมของเรนนี่ใช่จัง แม่ไหนของอ้อ แม่ไหนของช่อฟ้าแม่ไหนของต้นอ้อ แม่ไหนของหวานค่ะ แม่ไหนของอ้อ แม่ไหนของอ้อล่ะ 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 น้องอ้อจ๋า อ้อแค่นี้ก็พอแล้วลูก อ้อพอได้แล้วจ้ะลูกเพราะว่าอ้อเนี่ย มีเสื้อผ้าเต็มแล้วให้น้องไปเถอะแม่น้องอ้ออยากได้อ้ออยากได้ ลูกอ้ออยากได้ ถ้าอ้ออยากได้อ้อเก็บเงินนะลูก ถ้าอ้ออยากได้อ้อ สมน้ำหน้า แม่เต้ก็อยากได้นะเต้อยากได้เหมือนกันโปเต้อยากได้นะ แม่โปเต้ก็อยาก แม่โปเต้ก็อยากได้นะคะ แม่โปเต้ก็อยากได้นะคะ โปเต้ ตอนนั้น พี่ไม่ใช่เป็นเจ้าหญิงวีวีวีสนุกจังเลยพี่ไม่ใช่เจ้าหญิงเบอ พี่ต้นอ่อนน่ารักอยากไว้ แม่ที่น้องทำไมยังได้ แม่ที่มีน้องยังได้อยู่เลย แม่เห็นไหมที่น้องยังได้ น้องก็ยังเป็นเด็กอยู่นะลูก
ถ้าธุรกิจของพ่อไม่มีปัญหา พี่สาวก็คงไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับไอ้ปืน อย่างมัน
ที่หลังก็ยัง เห็นไหมน้องผมเห็นก็ได้ ไม่ใส่ผมไม่ได้ แม่ พูดถึงอะแม่ แม่รักลูกไม่เท่ากันฮ่าฮ่ามีแม่ ถ้าใครพูดไม่เท่า ฟาดพี่ได้ ไปกันเถอะฟ้า ไปกันเถอะอ้อ ไปกันเถอะต้นอ้อยังกูพี่
พี่สาวเคยเล่า
ไปกันเถอะต้นอ้อ
สิ่งอารมณ์จึงได้ชื่นชมกัน
แม่รักลูกไม่เท่ากันใช่ไหมใช่เลยคุณ
แข็งแรง
ใช่เลยแม่รักลูกไม่เท่ากัน แม่รักลูกไม่ ผมนำหน้าพี่นี่นะไว้ เฮ้ยสมน้ำหน้าพี่ตัวดี สมน้ำหน้าพี่ ฮะสมน้ำหน้าพี่ อยากทำเองดีนักสมน้ำหน้าไปดีกว่า สมน้ำหน้า พี่น้องนี่นา เบื่อน้องอ่ะ พี่เห็นอยู่นะพี่ตัวสูงด้วย หนูเห็น เอ้ยน้องโฟก็เต้นไป สมน้ำหน้า พี่สองคนนี้โดนดุไว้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 สองคนนี้โดนดุเบเบเบ พี่เต้พี่โปเต้กับพี่โปเต้กับพี่โปเต้ พี่โปเต้กับพี่ต้นอ้อโดนดุไว้ไว้ไว้เบเบ โอ้ยไม่อยู่ทนไม่ไหวแล้วไปดีกว่าโอ้ย ไปดีกว่าหนีพี่ต้นหนีพี่ก็ได้เชียว นั่นไงตกทุกวันเลย จะไปกินข้าว ลูกปูมากินข้าวได้ แม่ ลูกทำอะไร มากินข้าวได้แล้วลูกเย้แม่ทำอะไร พี่โตอุดกิน นี่ไงแม่เอา ลูกแล้วพี่ล่ะ พี่ไม่รู้ค่ะ ทำไมไม่ให้หนูไปกินข้าวเลยแม่ลำเอียงรักลูกไม่เท่ากัน อิ่มแล้วค่ะคุณแม่อร่อย พี่ แม่ แบบ แม่ไม่รักพี่แล้ว แม่ไม่รักพี่แล้วว่าไม่รักพี่หรอก แม่ไม่รักลูกหรอกแม่รักลูกก็ไม่เท่ากัน แม่รักลูกก็ไม่เท่ากัน สมน้ำหน้า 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 ไว้ สมน้ำหน้าผักพี่ดีกว่านี่แน่โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยอย่าผลักพี่ สมน้ำหน้าพี่ฉันเองดีกว่า หนูขอสมน้ำหน้าพี่ไปเลย นั่นไงมาพัก <laughs> สมน้ำหน้าเบลอ หรือสมน้ำหน้าอีก แม่ไม่รักพี่ไว้แม่ไม่รักพี่ สมน้ำหน้าแม่ไม่รักพี่เองเว้ย พี่ทำแม่เองแม่ไม่สบายไปด้วยแม่ยังให้หนูกินไอติมอยู่แล้วบลูแม่ให้หนูกลับดึกแหละ แม่รักลูกไม่เท่ากันอ่ะ แม่ค่ะ
Pop it, pop it, pop it, pop it.